ครับวันนี้ผมบอยนะครับก็จะพามาแนะนำวิธีการเลือกซื้อโช้คสักชุดหนึ่งนะครับในการจัดทรงหรือเพิ่ม feeling สมรรถนะในการใช้งานให้ firm ขึ้นนุ่มขึ้นหนึบขึ้นเลือกตัวไหนให้ตรงโจทย์ดีผมพาไปดูทีละตัวแล้วกันนะครับมาตัวแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็น Caribbean Fin RS นะครับก็จะเป็นสี กระบอกเป็นสีออกโครเมียมแล้วก็สปริงเหลืองนะครับก็สไตล์ Caribbean ก็ตัวนี้ออกไปทาง นุ่มนวล แต่ firm กว่าของโช้คติดรถเพราะว่าเป็นระบบ monotube จะไม่ได้นุ่มเหมือนโช้คติดรถตัวนี้จะออกแนวนุ่ม firm สามารถปรับนุ่มแข็งได้ตรงนี้สำหรับใครใช่ไหมครับสำหรับคนที่จัดทรงรถที่ไม่เน้นเตี้ยมาก ก็อยู่ประมาณ rate ไม่เกินไม่ต่ำกว่า 51 หรือ 52 สำหรับรถ eco car นะครับตัวนี้ก็สามารถจัดทรงได้สวย feeling ออกไปทางนุ่มแต่ตอนใส่ไปที่แรกอาจจะมีความแข็งของตัวค่าน้ำมันหรือตัวค่าเคสปริงที่มีการปรับปรุงอยู่บ้างนะครับพอพ้น run-in ไปแล้วมันจะเริ่มมีความนุ่มเนียนขึ้นมาตรงนี้ก็สำหรับคนที่ชอบนุ่มแต่สำหรับคนที่ขับรถเร็วหรือคนที่ขับมุดซ้ายมุดขวาเข้าโค้งหนักๆตรงนี้อาจจะมีการโยนการโค้งอยู่บ้างเพราะว่าเขาเน้นไปทางที่นุ่มก็สำหรับคนที่เน้นใช้งานสายพ่อบ้านแต่ต้องการการ firm กว่าของเดิมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ แต่บางคนก็จะไม่ชอบเพราะว่าเขามีความนุ่มอาจจะมีแอบโยนแอบสะเทือนตามรอยต่อกว่าของเดิมอยู่บ้างเล็กน้อยเพราะว่าตัวนี้สามารถปรับนุ่มแข็งได้เป็น monotube เขาจะดีตรงขับเร็วเข้าโค้ง แล้วก็พวกรอยต่อที่เป็นหลุมลึกๆขับเร็วเขาเก็บได้เร็วได้ทันกว่าโช้คเดิมนะครับ โอเคก็ตัวที่2 EMOTECH ตัวนี้ ก็จะมี character เขาสำหรับคนที่จัดทรงโหลดเตี้ยที่ไม่ต้องการเตี้ยมากต้องการเน้น feeling นุ่มหนึบไม่กระด้างแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปตัวนี้ จะออกมากลางๆจะ feeling จะ firm กว่าตัว Caribbean ตัวแรกตัวนี้จะออกไปทางนุ่มหนึบเก็บรอยต่อค่อนข้างใกล้เคียงกับพวกโช้ค rate ราคา 20,000 กว่าบาทแต่พวกหลุมใหญ่ๆหรือ คอสะพานรอยต่อที่รุนแรงเขาอาจจะไม่มีความ เนียนความนวลเท่าโช้ค rate 20,000 กว่าบาทแต่พวกใช้งานทั่วไปตัวนี้ feeling ค่อนข้างจะโอเคนุ่มหนึบใช้งานได้ดีปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้แล้วก็ feeling เขาค่อนข้างตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบนุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ชอบโช้คที่แข็งกระด้างนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานกลางๆคนทั่วไปสายซิ่ง ใช้งานด้วยเที่ยวด้วย อาจจะมีไปลงสนามบ้างตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่ตรงกลางสามารถใช้งานได้วิ่งแข่งได้ลงสนามได้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกค่อนข้าง firm นุ่มหนึบไม่กระด้างตัวนี้ผมไปลอง test มาก็โอเคสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวแบบใช้งานด้วยมีครอบครัวแอบซิ่งแอบเที่ยวตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ ส่วนการโหลดก็อาจจะโหลดได้ไม่เยอะมากเพราะว่าเขาออกแบบมาเน้น feeling ที่ดีก็เลยบังคับไม่ให้ทรงรถเตี้ยเกินไปเพื่อให้รถได้ feeling ที่นุ่มหนึบแล้วก็ไม่กระด้างนะครับ ส่วน ตัวนี้ สำหรับ Neo Max 1สำหรับสายซิ่งจ๋าสายมุด test ขับเร็วขับซิ่งรถทำเครื่องแรงๆนะครับตัวนี้เขาจะ นี่ มีการออกแบบให้โช้คที่มีความสั้นกว่ารุ่นที่ผมเอ่ยมา2รุ่นพอโช้คที่มีความสั้นทำให้ ตอนจัดทรงรถที่เตี้ยมากๆตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าเพราะว่าโช้คเขาสั้นทำให้เวลาจัดทรงพวกระยะ stroke ต่างๆอยู่ในค่าที่ทำงานที่ถูกต้อง รถก็จะได้ feeling ที่ดีตัวนี้จะออกแนวแน่น firm หนึบ ไม่มีอาการโคลงขับเร็วนิ่งมากแต่ขับช้าความเร็วต่ำก็อาจจะมีความกระด้างกว่า2ตัวแรกที่เอ่ยมาแต่เหมาะสำหรับคนที่สายซิ่งขับเร็วลงสนามวิ่ง circuit บางคนก็ใช้ตัวนี้วิ่ง circuit แล้วก็วิ่งลง drag วิ่งลงสนามตัวนี้ตอบโจทย์คนใช้งานแนวนี้สำหรับสายซิ่งวัยรุ่นไม่เน้นใช้งานเน้นซิ่งรถนิ่งๆเข้าโค้งดีๆตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกจัดทรงรถได้เตี้ยด้วยครับตัวนี้ก็เป็นของ Neo Max 1ของ S9 นะครับตัวนี้ ก็โช้คทั้ง 3 แบรนด์ใน rate 10,000 กว่าบาทไม่เกิน 20,000 กว่าบาทหลักๆก็จะมี 3 ตัวนี้ ก็พูดง่ายๆเลยเน้นนุ่ม แต่เขาก็อาจจะมีความนุ่มเยอะเกินก็อาจจะมีแอบโยนแอบโค้งอยู่บ้างเล็กน้อยก็ สายพ่อบ้านเน้นนุ่มแล้วก็ต้องการ firm กว่าของเดิมก็จะเป็น Caribbean เนาะส่วน EMOTECH สำหรับออกแนวซิ่งด้วยใช้งานด้วย แล้วก็มีไปสนามบ้าง EMOTECH เขาจะออกแนวนุ่มหนึบใช้งานดี ซิ่งได้ไม่กระด้างกำลังสวยตัวนี้ rate อยู่กลางๆก็ feeling มันจะอยู่นุ่มสุด rate กลางแล้วก็ตัวนี้ออกแนว กระด้างสุดแข็งสุดแต่เขาแจ๋วสุดในเวลาเราขับเร็วนิ่งมาก firm มากแล้วก็แน่นมากจัดทรงได้เตี้ยสุด ส่วน เราจะเลือกยังไงดีบางทีผมอาจจะใช้มาลองรถที่ร้านอย่างรถผมเงี้ยเป็นรถ Jazz GK เป็น body 5ประตูใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเลือกโช้คที่มีความนุ่มเกินไป มันจะมีอาการโยนท้าย หรือรถที่มีน้ำหนักเบาอย่าง BO Suzuki Swift อย่างเงี้ยรถโช้คที่นุ่มมันอาจจะมีแอบโยนเพราะว่ามันคุมตัวค่า K สปริงไม่อยู่หรือรถมันมีน้ำหนักเบาท้ายมันทำให้มีการโยนมีการดีดเด้งท้ายอยู่บ้างส่วน EMOTECH ตัวเนี้ยพอมัน firm ขึ้นมาหน่อยแอดมินตามมานะครับ ตัวเนี้ยพอโช้คที่มีความหนืดเพิ่มขึ้นมารถที่เป็น 5 ประตูน้ำหนักเบา EMOTECH เขาจะ firm กว่าทำให้ดึงพวก body ดึงท้ายรถได้นิ่งกว่าหนึบกว่า firm กว่าและก็ไม่กระด้างด้วยตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับรถ 5 ประตูค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ส่วนตัวเนี้ย Caribbean เหมาะสำหรับรถแนวที่มีน้ำหนักเยอะอย่างพวก city หรือรถที่เป็นทรงเก๋งที่มีท้ายทำให้มีน้ำหนักกด รถโช้คที่นุ่มมันทำให้ มี feeling ที่นุ่มนิ่งแล้วก็ไม่โยน ส่วนตัวนี้ เหมาะกับรถรุ่นไหนใช่ไหมครับตัวนี้ก็ค่อนข้าง หนึบเยอะ firm เยอะ body ที่เป็น 5 ประตู 4 ประตูใส่ได้หมด แต่คราวนี้ เขาต้องมีความแข็งมีความแน่นของด้านหลังด้านหน้าอยู่ค่อนข้างเยอะตัวเนี้ยถ้าใช้งานทั่วไปจะออกแนวค่อนข้าง firm เยอะแข็งเยอะไปหน่อย ถ้าเกิดเน้นใช้งานก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดเน้นซิ่งขับเร็วตัวเนี้ยถึงจะตอบโจทย์เสร็จแล้วก็สำหรับคนที่เตี้ยต้องการเตี้ยแบบปัดสไตล์หรือว่าต้องการแบบเตี้ยถึง อย่างรถอีโก้คาร์จะนับเป็นเซนจากซุ้มล้อตัวเนี้ยถ้าเกิดต่ำกว่าพวก 50 ลงมาตัวเนี้ยทำได้ แล้วก็ได้ feeling โช้ค character โช้คเขาอยู่ เพราะว่า stroke เขามีความสั้น ช่วงชักมีความสั้น โหลดเยอะ ถึงจะโหลดเยอะก็ยังได้ระยะของโช้คอยู่ ส่วน 2 ตัวเนี้ย เวลาโหลดเยอะโช้คเขามีความยาวเขาเน้นมารถที่ใช้งานอาจจะไม่ค่อยเหมาะ stroke เขาจะเริ่มยันเริ่มสั้นเริ่มแข็งประมาณนี้ แล้วก็มือหนึ่งมือสองเลือกยังไงดีใช่ไหมครับ ก็ส่วนมากคนที่เลือกโช้คมือสองอย่างแรกเลยเขาต้องการลอง feeling โช้คตัวนั้นก่อนว่าโช้คตัวที่เขาเลือกเนี่ย มันตอบโจทย์ไหม ถ้าเกิดตอบโจทย์แล้วค่อยมา turn เพื่อที่จะได้ไม่ต้องขาดทุนเยอะแล้วค่อยไปซื้อมือหนึ่งหรือถ้าเกิดไม่ชอบขายออกราคาก็จะไม่ขาดทุนเยอะ แล้วก็ไปเปลี่ยนลอง test รุ่นอื่นอีกทีนึง ส่วนโช้คที่มีความเนียน ความนวล ความ smooth ก็จะเป็นโช้ค rate 20,000 กว่าบาท ไม่เกิน 30,000 ก็จะเป็นตัวนี้ Hdrive Hdrive บางคนจะเรียกว่าตัวจบเลยก็ได้ครับ ถามว่าทำไมเขาถึงจบด้วย rate ราคาเขาเกือบ 30,000 บาท พวกตัวสปริงที่เขาใช้ขด การใช้เหล็กขดสปริงเขาใช้วัสดุที่ดีกว่า คุณภาพสูงกว่า การเก็บรอยต่อ พวกช่วงจังหวะที่เป็นรอยกระแทกหลุมแรงๆ คอนกรีตเขาทำได้ดีกว่า แล้วก็ตัววาล์วข้างในเขาใช้วัสดุเกรดที่สูงกว่าทำให้รถมีความ สมมติพวกนั้นใช่ไหมครับ วิ่งธรรมดารอยต่อทั่วไปก็ใกล้เคียงแล้ว แต่พอที่เป็นหลุมรอยต่อฝาท่อแรงกระแทกก็เยอะ พวกเนี้ยวาล์วเขาออกแบบมาดีกว่า จะได้เรื่องความเนียน ความนวล ความ smooth แล้วก็ความ firm นุ่มหนึบโดยที่จะค่อนข้างละมุนเนียนกว่า เพราะว่าราคาสูงกว่าครับประมาณนี้ แล้วก็ได้มีแก๊ปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาน่าจะ 30,000 กว่าบาท ตรงนี้เขาก็วัสดุคล้ายๆกับ Hdrive คุณภาพพวกนี้เขาจะค่อนข้างสูง พวกสปริงเขาใช้เหล็ก เกรดที่ขดค่อนข้างดีซับแรงได้ดีกว่า ตรงนี้จะออกแนวแน่น firm ไม่กระด้าง ตรงนี้คนขับเร็วขับใช้งาน แล้วก็ขับเที่ยวขับลงสนาม ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเค ที่ถามกันมาสายที่เล่นรถแก๊ปนี่ก็ได้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น วัสดุเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแบรนด์ญี่ปุ่น พวกวัสดุเขาวาล์วเขาออกแบบมา ตรงนี้เป็น R&D ในถนนบ้านเราจะไม่แข็งกระด้าง เพราะว่ารถที่ สมัยก่อนโช้คสตรัทที่แข็งกระด้างก็คือเอาโช้คมือสองญี่ปุ่นที่เขาวิ่งในถนนญี่ปุ่นมาใช้งานในบ้านเราโช้คเขาออกแบบพวกค่า K-spring แล้วก็วาล์วข้างในมาสำหรับถนนญี่ปุ่นที่เป็นถนนผิวค่อนข้างเรียบดีแล้วพอมาใช้ในบ้านเรามันจะค่อนข้างกระด้างแข็งโช้คสตรัทสมัยก่อนก็เลยบอกว่าโช้คสตรัทแข็งแต่โช้คพวกนี้เป็นโช้คที่ผลิตในบ้านเราทั้งหมด R&D ก็คือวิ่งทดสอบแก้ไขปรับปรุงค่า K-spring ระบบวาล์วน้ำมันทำให้โช้คสมัยนี้ไม่กระด้างถึงจะมีความ firm แต่จะไม่กระด้างเพราะว่าถนนในบ้านเราเขาจะ test แล้วก็ปรับพวกค่าวาล์วค่า K-spring ให้เหมาะสมกับรถในบ้านเราแล้วก็น้ำหนักรถในบ้านเรา body ในบ้านเราตรงโจทย์กว่าทำให้โช้คสมัยใหม่เนี่ยไม่กระด้างเหมือนรถ สมัยก่อนหรือโช้คสตรัทสมัยก่อนที่เราเอาจากมือสองญี่ปุ่นมาใช้นะครับ ส่วนใครต้องการโช้คที่มี character ใกล้เคียงกับโช้คเดิมติดรถก็ต้องเลือกเป็นโช้คระบบ twin tube อันนี้จะเป็นแก๊ป HE นะครับข้างในจะเป็นระบบเหมือนโช้ค standard ติดรถเน้นนุ่มนวลแต่เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการจัดทรงโหลด และต้องการ feeling ดีกว่าของเดิมแต่ไม่อยากให้แข็งกระด้างเน้นใช้งานกลัวแฟนบ่นกลัวพ่อแม่บ่นเพราะว่ามีพ่อแม่หรือแฟนใช้งานด้วยตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสำหรับสายจัดทรง สามารถจัดทรงได้สวยได้เตี้ย เหมือนโช้คสตรัททั่วไปแต่การออกแบบพวกค่า K-spring ต่างๆระบบวาล์วก็ยังเป็นใกล้เคียงของ standard ติดรถ แต่ไม่สามารถปรับหนืดได้ตรงนี้ก็ข้อเสียเขาไม่สามารถปรับหนืดได้เพราะว่าถ้าเกิดใส่เสร็จจัดทรงสวยแต่ถ้าเกิดมันนุ่มไปแข็งไปก็ไม่สามารถปรับเสร็จได้แต่ราคาเขาจะ ประหยัดกว่ารุ่นอื่นสำหรับคนที่เริ่มต้นดีกว่าเราไปทำสตรัท เอาโช้คเดิมไปทำสตรัทหรือไปใส่สปริงโหลดตัวนี้เพิ่มอีกหน่อยเดียวได้เป็นโช้คสตรัทแล้วเนี่ยส่วนมากเริ่มต้นเน้นใช้งานนุ่มนุ่มที่สุดในบรรดาโช้คที่ผมเอ่ยมาเพราะว่าเขาเป็น twin tube ระบบ twin tube twin ก็คือ2หมายถึง เสื้อสูบข้างในเขาจะมีเป็น2ชั้น แต่ลูกสูบเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัว mono การทำงานก็คือพอแล้วก็เป็นแก๊สแรงดันต่ำทำให้โช้คไม่มีความแข็งกระด้างนุ่มนวลใกล้เคียงเดิมแต่อาจจะมีการปรับวาล์วค่าน้ำมันให้ดีกว่าของ standard ติดรถเพื่อให้รองรับกับการโหลดรถแล้วก็ตัวสปริงต่างๆที่เขาออกแบบมาให้เป็น linear สปริง linear ก็จะเป็นสปริงแท่งตรงแบบนี้ก็จะมีความ firm กว่า standard ติดรถโช้ค standard ติดรถจะเป็นสปริงลักษณะ เป็น progressive ประมาณนี้ progressive ก็คือขดสปริงจะมีความใหญ่เล็กไม่เท่ากัน หรือมีเป็นรูปถังเบียร์หรือโอ่ง มันก็จะมีความนุ่มกว่าตัวสปริง linear แบบนี้ แต่การที่เขาขดสปริงมาให้เป็นทรง linear linear ก็คือสปริงหลอดตรงเพื่อให้รถอัปเกรดจากของเดิมที่เป็นสปริงโอ่งให้รถมีความ firm กระชับขึ้นมาแต่ยังคง character ความเป็นโช้ค standard ความนุ่มนวลเก็บรอยต่อความเร็วต่ำดีความเร็วสูงเขาอาจจะด้อยกว่าพวกระบบ ตัว mono ก็คือ นี่ mono พวกนี้เป็น monotube หมดเลย mono ก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อสูบชั้นเดียว การที่เป็นชั้นเดียวเสร็จลูกสูบจะมีขนาด diameter ที่ใหญ่กว่าทำให้การ control รถการ control วาล์วได้นิ่งกว่าแล้วก็มีน้ำมันปริมาณที่เยอะกว่าเพราะว่าเสื้อสูบชั้นเดียวแล้วก็มีแก๊สแรงดันสูงอัดเข้าไปอยู่ตรงบริเวณด้านล่างแก๊สแรงดันสูงดีตรงที่เวลารถเราขับเร็วแก๊สที่มีการดันคืนตัวของตัวแกนโช้คได้เร็วทำให้ตอบสนองทันเวลาเราจ้ำคอสะพานตกหลุมแรงๆหรือเหวี่ยงโค้งตัว monotube เขาตอบสนองได้เร็วก็คือเวลาเรากดเงี้ยสังเกตได้ชัดเลยครับ การคืนตัวของโทษทีนะครับการคืนตัวของแกนเนี้ยจะคืนตัวได้เร็วปุ๊บทำให้ตอบสนองไวเข้าโค้งเปลี่ยนเลนกระชับคมแล้วก็เลี้ยวโค้งได้ค่อนข้างคมแล้วก็ ไม่หลุดโค้งนิ่งขึ้นแล้วก็ control รถได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ นี่ twin tube เวลาเรากดแกนอย่างเงี้ย เขาจะกดลงไปค่อนข้างนุ่ม แต่เวลาจังหวะคืนตัวหรืออะไรเงี้ยเขาจะคืนตัวค่อนข้างช้าเพราะว่าเขาเป็นแก๊สแรงดันต่ำทำให้ออกแนวนุ่มแต่เวลาขับเร็วตกหลุมฝาท่อคอสะพานเขาจะทำงานไม่ทันคือทำงานช้า twin tube standard เหมือน standard ติดรถทำงานช้า ถ้าเกิดเป็น mono ตอบสนองเร็วทำงานเร็ว ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม ก็อาจจะสรุปคร่าวๆไว้เลยนะครับว่าโช้คมี2ระบบมีระบบ twin tube twin คือ2เหมือนโช้ค standard ติดรถตัวนั้นจะเป็นแก๊สแรงดันต่ำเสื้อสูบเป็น2ชั้นทำให้ลูกสูบเล็กน้ำมันมีปริมาณที่น้อยเพราะว่ามีกระบอก2ชั้นทำให้น้ำมัน มีการเติมเข้าไปได้ปริมาณที่น้อยกว่าแรงดันต่ำทำให้โช้คไม่แข็งแต่ตอบสนองช้า 2 โช้คระบบ mono ก็คือ 1 ก็คือกระบอกสูบชั้นเดียวทำให้ระบายความร้อนดีกว่าลูกสูบ diameter ใหญ่กว่าใส่น้ำมันได้เยอะกว่าทำให้การ control การตอบสนองดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็กระชับไวกว่าประมาณนี้ส่วน character การเลือกโช้คก็ต้องอยู่กับ ลูกค้าให้โจทย์มาว่าใช้ความเร็วประมาณไหนขับรถแถวไหนเป็นหลักรถ body เป็นทรงเก๋งทรง5ประตูน้ำหนักรถ balance รถเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเราเลือกโช้คได้ตรงกับ รถเรา body เราจะได้ feeling ที่ตรงกับการใช้งานแล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าคุยกับทางผมว่า ต้องการรถออกมาแนวไหนอาจจะมีไป ลองรถลอง test ของรถที่ร้านก่อนว่าชอบสไตล์นี้ไหม แล้วก็ feeling โช้คขึ้นอยู่กับล้อยางที่เลือก offset ล้อ ความกว้างล้อ ขนาดล้อ แก้มยาง มีส่วนหมดเลย แล้วก็ ยี่ห้อยาง character ของยี่ห้อยางนั้น เป็นยางสปอร์ต ยางนุ่ม ลายดอกยางมีผลต่อรถหมดเลย แล้วก็ความสูงรถ รถโหลดเยอะก็จะมีความกระด้างที่เยอะ รถโหลดพอดีก็จะมีความ firm กระชับนุ่มนวลกว่าประมาณนี้ หลักๆก็อยู่ประมาณนี้ครับในการเลือกซื้อโช้คส่วนมือ 1 มือ 2 ก็แล้วแต่งบประมาณที่เราเลือก ถ้าเกิดต้องการ ทดลองก่อนว่าโช้คตัวนี้ตรงกับ character เราไหม เราก็อาจจะซื้อมือ 2 มาลอง แล้วก็ค่อยไปซื้อมือ 1 หรือลองแล้วไม่ชอบเราขายต่อ ราคาเราจะได้ไม่ขาดทุนเยอะนะครับ ที่ร้านก็จะมีให้เลือกทั้งมือ 1 แล้วก็มือ 2 ส่วนมือ 2 ก็ จะค่อนข้างคัดสภาพที่ร้านอย่างเนี่ย ผมจะ ถามว่าซื้อมือ 2 ที่ร้านดียังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกผมจะ ตรวจสภาพเบื้องต้นให้ก่อน สภาพภายนอก สภาพเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ครบไหม อุปกรณ์หลักๆสำคัญที่ใช้ในการติดตั้งครบไหม พวกแกนระบบการใช้งานวาล์วต่างๆ ลองกด test ดูว่าสามารถใช้งานปกติไหม แล้วก็มีรับประกันหลังการขาย รับประกันรั่วซึมแล้วแต่สภาพโช้คว่ารับประกันรั่วซึมกี่เดือน มีประกันเหลือไหม แล้วก็ที่ร้านจะมีบริการติดตั้งปรับเซตตามค่าบริษัทที่ผมได้อบรมมา แล้วก็มีการทดลอง test วิ่ง ปรับค่า preload ค่าความหนืด แล้วก็ทดลองมาแล้วว่าโช้คค่าตัวนี้เหมาะสมกับรถประเภทนี้มากที่สุด แล้วก็การติดตั้งผมพยายาม ปอนเช็คค่า clearance ทุกจุด ถามว่าโช้คทำไมต้องมีการปอน มันก็เหมือน ตัวเครื่องยนต์ครับ ถ้าเกิดมีการแน่นเกินไป การให้ตัวช่วงล่างไม่ดีมันก็จะเกิดการกระด้าง หรือหลวมเกินไปก็จะมีเสียงดังหรือหลุดน็อตหลุดประมาณนี้ การที่ผมปอนจุดต่างๆทำให้ clearance โช้คมีค่า clearance หรือค่าความฝืดที่พอดีทำให้ช่วงล่าง มีการเคลื่อนตัวให้ตัวที่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการ setting ผมก็เซต ตามระยะ stroke โช้ค ค่า preload ต่างๆ ก็ มีการอบรมมาบ้างแล้วว่าเซตเบื้องต้นควรเซตแบบไหน แล้วก็โจทย์ลูกค้ามาอย่างนี้ ผมจะแก้ preload ค่าความหนืดระยะ stroke ให้เหมาะสมกับการใช้งานของรถประเภทนั้น หรือคนที่ต้องการโจทย์การใช้งานประเภทนั้นแบบไหนอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนความสูงเราสามารถปรับเซตแล้วก็พูดคุยหน้างานอีกทีหนึ่งได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการเลือกซื้อโช้คสตรัทสักชุดหนึ่งใส่ในรถเราว่าเลือกตัวไหนดี แล้วก็มือ 1 มือ 2 ดี อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางไว้สำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเผื่อไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่หาโช้คมือ 2 เพราะว่าลูกค้าจะถามมาเยอะหาคลิปดูเยอะว่า เลือกโช้คตัวไหนดีให้เหมาะกับการใช้งานกลัวซื้อมาแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมมันจะแข็งจนใช้งานไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็ซื้อโช้คมือสองอ่ะมันจะรั่วไหมมันจะมีปัญหาไหมถ้าเกิดซื้อโช้คมือสองที่ผมมีรับประกันดูแลหลังการขายให้เต็มที่ service ตลอดอายุการใช้งานรั่วซึมมีปัญหาเข้ามาที่ร้านดูแลให้เต็มที่ครับส่วนมือหนึ่งก็มีรับประกันจากบริษัท2ปีอยู่แล้วโดยส่วนมากโช้คตอนนี้ค่อนข้างคุ้มเพราะว่ารับประกัน2ปีมีปัญหารั่วซึม หลังการขายดูแลให้เต็มที่ทุกอย่างครับปรับเซ็ตฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ผมบอยร้าน Street Racing Shop ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ